เดี๋ยววันนี้เรามาทำผัดพริกแกงปลานิลกันครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ปลานิลหนึ่งตัว ใส่แป้งทอดกรอบลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำไปทอดให้กรอบเลยครับ สำหรับวิธีแล่ปลานิลแบบนี้ บ่าวต๊อบลงคลิปไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถย้อนดูคลิปได้นะครับ พอปลาทอดของเรากรอบแล้ว ก็ตักขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน มา ทีนี้เราจะมาเริ่มผัดพริกแกงปลานิลกันเลย ตั้งกระทะให้ร้อน เทน้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ พริกแกงเผ็ดสองช้อนโต๊ะ เราจะผัดให้พริกแกงของเรามีความหอม ใส่พริกบดลงไปสองช้อนโต๊ะ ใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใบมะกรูด แปดถึงเก้า ใบ โอเค เครื่องแกงของเราก็หอมฟุ้งได้ที่แล้ว เราก็ใส่กะทิลงไปเลยครับ ห้าช้อนโต๊ะ ผัดให้กะทิของเราแตกมันเลยครับ เติมน้ำเปล่าลงไปพอขลุกขลิก แล้วปรุงรสด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสภูเขาครึ่งช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาวครึ่งช้อนโต๊ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยครับ เครื่องแกงของเราก็ข้นได้ที่แล้ว เราก็ปิดไฟเลยครับ แล้วก็นำเนื้อปลาที่เราทอดไว้ลงมาเลยครับ ตามด้วยใบโหระพา ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ เสร็จแล้วครับ ปลานิลผัดพริกแกงสูตรบ่าวต๊อบ เครื่องแกงเข้มข้น ปลานิลทอดกรอบๆ น่าทานมากๆเลยครับ เพื่อนๆลองไปทำดูครับ